โอ้ป้าอันนี้เจ้าหญิงสุดฤทธิ์มากเลยค่ะเจ้าหญิงยุโรปป้าบอกตัวนี้ก็สวย
โอ้โห แม่ปาวันนี้เวลาไปรีวิวโรงแรมใส่ชุดนี้ได้
มันเหลื่อมๆนะเนี่ยสวย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาเลือกซื้อชุดราตรีไปงานแต่งงานพี่โอค่ะ อยู่ที่ร้านชื่อว่า Kido Princess Kids นะคะ
พอแล้ว
พอแล้วค่ะ นี่ร้านเขาอยู่นี่ ร้านเขาน่ารักมาก ร้านเหลืองๆนี่นะคะ ข้างในจะมีชุดราตรีเฉพาะของเด็กเยอะมาก Kido Princess Kids นะคะ อยู่ที่รัชดาซอย 36 แยก 1
ค่ะ
ป่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยว่ามีแบบไหนบ้าง แล้วก็น้องพิมจะได้ลองชุดนะคะ
ดูดิ
สวยมาก
มีสีเลือดหมูก็มีตามธีมเป็นสีเลือดหมูเฮ้ยชุดแบบนี้ไม่เคยเห็นนะแนวแบบนี้ฮะ
ชุดแบบเจ้าหญิงมากอ่ะ
นี่เด็กจิ๋วชอบอันนี้สวยมากเลยค่ะ
อันนี้มันเป็นครีมทองเนาะ สีนี้ก็สวยโอ้ป้า อันนี้เจ้าหญิงสุดฤทธิ์มากเลยค่ะเจ้าหญิงยุโรป
โอ้โห เฮ้ยแบบนี้สวยจิ๋วเนี่ยให้แวบๆหน่อยเนี่ยเนี่ย
ไหน แบบนี้เหรอ
อืม
แบบนี้ก็สวยนะ
อันนี้ก็ทอง
เนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
จริงๆ
เอ้ยสวยออก
เนาะ
โบมถอดได
โบมันถอด้ได้ด้วย ไม่เนี่ยเขาติดไอ้นี่ไว้
อาจจะว่าดูมันอกมันสั้นๆไปนิดนึง
ไม่เขาจะเป็นทรงอย่างนี้ไงใช่ไหมทรงเหมือนชุดฮันบกอ่ะ
น่าสิ ต้องลองดู
ไม่ค่อยชอบ
มันต้องลอง
ใช่ไหม
ใช่
จ๋าเอาตัวไหน เอาตัวนั้น
มันไม่หรูนะลูกมันไม่แวบนะโอ้โห
หนูจะใช้ชีวิตได้ไหมอ่ะมัน
ไม่ได้หนูอดกินข้าวนะ
อดกินกัน
แต่มันก็อยู่อย่างนี้นะช่วงแขนที่แบบว่าใช้งานก็ยกขึ้นมาไปอันนี้แค่ชายข้างล่างค่ะเนี่ยช่วง
มัน อ๋อ
เนี่ยถ้าแบบแนวเนี้ยสวยเลยคุณแม่แบบเนี้ยปาชอบ
ดูที่เขาจะเอา
หน้าสั้นแค่นี้ หลังยาวกว่าแม่อีก
ไม่ได้จีหนูไม่ได้เป็นเจ้าสาว
ถ้าหนูใส่อย่างนี้หนูต้องเป็นเจ้าสาวแล้วลูก
นะคะ
ก็หนูนะมีขนนกเขาไม่ชอบขนนกกันมั้ง
<laughs> คนนก
ไม่ชอบคน
ไหน เขาชอบอะไร
มันเวอร์วังไปอะมันจะ
น้อย
หนูอยากได้
อย่างนี้แหละคุณพ่อเบอร์วางอลังอย่างนี้แหละงานแต่ง
เที่ยวอ่ะ
นี่ไงหน้าสั้นหลังยาว
เออแบบเนี้ยเอาไว้ไปเที่ยวถ่ายรูปได้ด้วย โอ้โหสวยสวยสวย
ดูอลังการมาก
สถานที่เป็นอะไรคุณแม่มันก็เลอะหมดเลยฮะ
ฮะชอบกวาดพื้นไงเหมือนชุดเจ้าสาวอะพอใช้เสร็จชายก็จะดำไปหมด
เป็น
แล้วใครมาถือกระโปรงให้อ่ะ
ในโรงแรมไม่ยังไงคะ
ใช่ค่ะเป็นเหมือนสถานที่จัดงานแต่ง
อ๋อ โอ้โห
แป๊บนึงนะข้างหลังต้องใช้รอยเชือกนานนิดนึง
10 เต็ม 10มันด้วยชุดอะราคาเท่ากันนะแต่อันนี้มันดูดีกว่าเยอะเลยอะ
โอเค
ไหนผูกไงครับคุณแม่
เนี่ยร้อยแต่จริงๆต้องร้อยลงมานี่
อ๋อ
ร้อยเหมือนรองเท้าค่ะร้อยค่อยไปค่อย
เอาแค่ชั่วคราวก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจะนาน
อ๋อเอ้ยเก๋เก๋เก๋มากจิ๋ว เฮ้ยมงกุฎไม่เข้าค่ะ
มันเยอะไปเขาบอกเยอะ
มันเยอะ
มันเยอะไ
นิ้วหนูเยอะ
ไป
ป
ด้วยแล้วก็มันอันนี้
ไม่
เอา
มันเยอะ
ได้
เล็กๆเล็กๆไหนมีอันไหนไหมฮะมันต้องเล็กๆแวบๆนะไม่ได้เข้ากับชุด
มันก็เลยไม่
ถุงมือ
สีมันไม่เข้าอ่ะมีไม่มีสีครีมเหรอ
ใส่ได้ค่ะสีขาว
ถุงมือกี่บาทคะอันนี้กี่บาทคะ
อันนี้199ค่ะเหลือ189
นี่เปลี่ยนไซส์ให้เล็กลง1ไซส์เพราะเมื่อกี้เหมือนใหญ่ไปใส่แล้วมันเหลือไปหมด
ไหนหมุนมาดูสิคะ
เนี่ย อะหมุนเราว่าพอดีกว่าเพราะว่า
อันนี้ก็ดูโอเคค่ะ
หลังมันเนี่ยพอดีเมื่อกี้คือมันเหลือมันอย่างนี้เลยอ๋อเขาชอบแบบนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่จะสีชมพูสวยนะจิ๋วนะ
ใหญ่สุด 35ให้น้องลอง35ดูก่อนไหม 35ก่อนนะคะ
ลองดูก่อนก็ได้ค่ะ มีส้นด้วยโห แต่นี่ของเด็กน้อยมากสีเงินจะสวย
สีเงินสวยกว่าป้าว่า
สีเงินนะเข้าได้กับทุกชุดเลยโอ้
ลองสีเงินไหมคะ
เพราะว่าสีเงินสวยกว่านี่มัน
สีเงินจะเข้ากว่า
ลอง
สีเงินน่าจะเข้ากว่าแล้วก็
ไหมคะ
ลองสีเงินดี
เข้า
ค่ะ
กว่ารองเท้าไม่มีไซส์มันคับไปหน่อย แล้วตอนแรกจะเอาสีเงินสีเงินอันนั้นก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะอันนั้นไซส์เล็ก
เดี๋ยวไปดูที่อื่นก็ได้ค่ะ
อันนั้นก็ไม่ใช่นะไซส์เล็กค่ะ
ตรงได้ไหมคะมงกุฎได้ไหมมงกุฎ
ก็มงกุฎสี
มงกุฎ
เอามงกุฎเล็กที่เป็นเหมือนที่
นั้นเอานี้นะงั้นเดี๋ยวลองแกะเลยค่ะ จบไหมจบ
จบค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด
ตัวราคาเท่าไหร่ครับชุดนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้2,190เหลือ 1,590
1,590กับมงกุฎ100เมื่อกี้เราได้ชุดนั้นกับมงกุฎไปแล้วแต่ตอนนี้เราจะดูเพิ่มอีกก็คือจะเอาโอ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> ก็คือว่าจะเป็นแบบว่า
น่ารักนะคะแต่ว่าไซส์ได้
ชุดที่จะไปถ่ายแบบเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ย
เราไปรีวิวโรงแรม
รีวิวโรงแรมรีวิวไปงานเลี้ยงหรือว่าเวลาไปงานอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ให้เกียรติโรงแรมเขาหน่อย เราไปดินเนอร์ในโรงแรมใช่ไหม
เวลาไปดินเนอร์อะไรเงี้ยป้าบอกตัวนี้ก็สวย
แม่ปาว่าเนี้ยเวลาไปรีวิวโรงแรมใส่ชุดนี้ได้
เดี๋ยว มันเหลื่อมๆนะเนี่ยสวยแม่ว่าสีเนี้ยสวย
ใช่ดูแล้วสดใสดีน้องใส่
เขาเรียกสีกลีบบัวพ่อกับลูกไม่ชอบนี่เดี๋ยวจะลองอีกนะคะคือร้านเนี้ยมีชุดเด็กโดยเฉพาะชุดราตรีแบบหลากหลายแบบหลากหลายสีหลากหลายไซส์มากคือมาที่นี่แล้วว่าดีมากเพราะว่าของพิมพ์อะไซส์ประมาณนี้หายากมากก็ชื่อร้านว่า Kido Princess Kids นะคะอยู่ที่รัชดาซอย36ถ้าเกิดว่าใครก็อยากลองก็มายิ่งรุ่นเดียวกับพิมพ์เนี่ยนะเหมาะเพราะว่าไปหาที่อื่นยาก
ยากมาก
แล้วก็ต้องลองแล้วรูปร่างมันแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างพิมพ์แบบหัวกลม
จิ๋วรูปร่างไม่เหมือนปกติ
ไม่ใช่
ของชุดนี้เป็นไงฮะ
เขายังไม่ชอบแม่ชอบ
สีขาวมาแล้วค่ะสวยป้าชอบ
คือใส่แล้วสวยป้าชอบ
ดูสดใสดี เป็นเด็กมีกระโปรงนะคะ
เออใช่ใช่มันดูเหมือนปินปุยเมฆ
เนี่ยเราหนูไปแบบริมทะเลก็ได้หนูไปใส่หมุนหมุนหมุนแบบนี้
นี่ฟ้านี่ด้วย
ไม่เชื่อลองติดดูแบบนี้
เป็นสีขาวใช่ไหม
แบบนี้
ให้พี่กติให้พี่กติ
ลองแปะดูลองแปะดู
เยอะไปถ้าไปงานนะพอไหว คือร้านเนี้ยนะคะนอกจากมีชุดแล้วอันชุดพวกนี้จะขายใช่ไหมคะแล้วก็มีหมวกไอ้เขาเรียกอะไรที่ติดผมมี
ครับครับ
prop ที่เป็นเนี่ยที่ติดผมแบบนี้หลากสีหลากแบบหลากสไตล์แล้วก็มงกุฎแบบเจ้าหญิงอลังการหลากแบบ
ป้าชอบ อืม
ถุงมือสร้อยรองเท้าก็ยังมีเลย
เฮ้ยอันนี้ก็สวยอันนี้นี่เดี๋ยวนี้อันนี้เล็กดีลองดูไหม อ่ะเปลี่ยน
โทษนะ
เอ้ยสวยมากนี่ป้าชอบ
ค่ะค่ะ
ไม่ใหญ่ดี
เข้ากันมากเข้ากันมากเข้ากันมาก
ดูสดใส
เป็นผลไม้
อ๋อเพิ่งเห็นตรงนี้ตรงนี้มีเป็น
อันนี้สวย
อ๋ออันนี้สวยอันนี้สวย
อ่ะเปลี่ยนสิ
ถอดดีๆค่ะแม่กลัวกิ่งก้านเขาหัก
ไม่หักค่ะไม่หัก
อันนี้ก็สวยอันนี้สวยเพราะว่าดอกไม้มันเป็นเหมือนอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆไอ้บัวเนี้ยติดกับไอ้ชุดที่เธอ ก็ได้นะ ว้าว เพราะว่าสีมันใกล้กัน เราจะพาดูว่ามีชุดยังไงบ้างน้องพิมพาดู นี่นะคะ เขาจะเป็นชุดแบบสีเขาจะ
ครีมทอง
แยกตามสีอะฮะ
ใช่ ตรงโทนนี้ก็จะเป็นครีมทอง มีหลากแบบมาก ผ้าจะดูดีมากอะผ้าแบบดี
นี่อันนี้ก็สวยนะคะเนี่ย
ใช่ อันนี้ก็สวย นี่ชุดนี้ก็สวยดูสิ
ราคาไม่แพงนะเพราะว่า
ราคาไม่แพงตอนแรก
ตอนแรกแม่ไปดูที่ไหนนะ4,000เหรอ
ใช่ ในห้างวันก่อนไป ลดแล้ว 50% 4,000 แม่ช็อกแต่ร้านเนี้ยประมาณ1,000 กว่า
ค่ะ
แล้วแบบสวยมาก เป็นแบบทรงนางเงือกนะคะ ทรงนางเงือกเห็นไหมเป็นนางเงือกนางเงือกใช่นี่ไง
เหรอจริงเหรอ
เป็นนางเงือก เป็นนางเงือก น่ารัก อันนี้ก็สวย
อันนี้
ออกแนวน่ารักแบบดูดิ อันนี้แม่เชียร์ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าคุณลูกกับคุณพ่อไม่ค่อยชอบขนนก แต่แม่ว่าสวย อันนี้ที่พิมพ์อยากได้มาก
แต่ว่ามันอลังการ
แต่ว่าป้ากับแม่ไม่เห็นด้วย
ป้ากับแม่ไม่เห็นด้วย แต่เขาว่าชอบมากแบบว่า
แต่ป้ากลัวชีวิตมันจะลำบาก
ใช่ กลัว <laughs> บอกว่ากินโต๊ะจีนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่ป้าชอบราวนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยสีเนี้ยเขาเรียกว่าสีอะไรคุณแม่
อันนี้สวยมากชุด
ไหนคะ
เนี่ยสวยทั้งราวเลย
มันเป็นสีเขาเรียกว่าเทาเงินน่ะ
นี่อันนี้สวยมาก
สวยทุกชุดเซตเนี้ยดูดิ อันนี้ก็สวยนี่ขนาดเรียบๆมัน
อันนี้สวยมาก
ตอนแรกโทรไปถามเลยนะ ถามพี่โอว่าเอาสีเทาเงินได้ไหมพี่โอบอกเออมันจะไม่ตรงครับ <laughs> ไม่ได้
เสียดายชุดเนี้ยสวยมาก
เสียดายอันนี้มันจะออกสีฟ้านะ อันนี้จะสีใช่ที่ใส่ไปงานพี่เฟิร์น
คล้ายๆที่แคมูลแต่งใส่ไป งาน พี่เฟิร์นพี่อิง
เป็นร้านเด็ก
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นราวที่แบบว่าเป็นชุดที่ไม่ใช่อะไรอะชุดราตรีอะเป็นแนวเนี้ย แนวคุณหนูอะแต่เป็นชุดเด็ก
เด็ก
ฉะนั้นที่นี่เขาจะมีตั้งแต่เด็กน้อยเป็นจนเด็กโตเลยอะแล้วก็มีถุงเท้าให้ด้วย ถุงเท้าเก๋ๆแบบเนี้ย ที่ตอนนั้นแม่แบบเอ๊ะถุงเท้าสวยๆแบบนี้เขาซื้อกันที่ไหนนี่ไง เห็นไหม
อืม
หลากหลายแบบมาก แล้วก็เมื่อกี้แม่ถ่ายรูปพิมพ์เช็คอินที่ร้าน ถ้าเช็คอินเดี๋ยวเขามีแถมถุงน่องหรือถุงเท้าให้ฟรีคู่หนึ่ง
มีแถมชุดให้ไหมครับ
ไม่มี <laughs> นี่เห็นไหมเขาจะมีแบบถุงเท้าถุงน่องต่าง
ของเด็ก
อุ้ย
ๆ น่ารักดูดิ
น่ารัก
อันนี้สีขาว สีฟ้า สีน้ำเงิน
ถูกใจสีน้ำเงินมากดูสิ
ชอบมากชุดนี้ชอบมากเนี่ย เสียดายจริงๆมันไม่มีไซส์
ชุดนี้ชอบมาก
อืม
สีม่วง
ค่ะ
สี
สีแดง
ก็สีม่วง
แดง คือเวลาธีมงานจะเป็นธีมไหนก็มาดูได้ เพราะว่ามันมีครบหมดเลย อันนี้สีเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
สีกลีบบัว นี่ชุดนี้สวยมากก็เลยมาถามพี่เขาว่า
ไม่มีไซส์แต่ว่าสั่งได้ไหมครับ
สั่งตัดได้ไหมได้ แต่ว่าช่วงนี้มันปลายปี แล้วแบบเขาจะงานแน่นก็จะยังไม่ได้รับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบเราก็อาจจะสั่งตัดไว้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ถุงมือที่เราแรกน่าจะเข้ากับชุดนี้นะคะ
ถุงมือที่มันเป็นลูกไม้แล้วผูกนิ้วอะที่กี้พี่เขามาให้ลองอะแล้วแม่ว่ามันไม่ค่อยเข้ากับตัวนั้น แต่ถ้าตัวเนี้ยได้ดีใจใหญ่เลยเพราะอยากได้
กระโดดเลย
นี่ไงถุงมือเขามีถุงมือหลักแบบเนี่ยน้องพิมพ์เขาจะเอาแบบนี้เดี๋ยวหยิบมาให้ดู
นี่ไงอยากได้แบบนี้
อันนี้เป็นมือตัวอย่าง
แล้วแถมมือด้วยเหรอ
ไม่มี <laughs> เดี๋ยวให้พี่เขาผูกให้คือที่ใส่มืออย่างนี้ใช่ไหมอ่ะคือเขาก็จะมีเป็น prop ต่างๆ เนี่ยเป็นที่คาดผมหูกระต่าย
อ้าวแล้วนี่อะไรคะ อ๋อที่ครับผม
ที่คาดผมอันนี้เข้าเลย
เอ อต้องแบบนี้อืมอันนี้ก็สวยจิ๋ว
เต็มหัว
ติดติดนั่นเลย
เดี๋ยวต้องถอดนั้นออกก่อนค่ะ เนี้ยสวย
สวยเลยไม่เป็นพ็อปถ่ายรูป
นี่
ได้ แล้วนะคะชุด
จากเดิมจะมาเอาแค่1ชุดได้เท่าไหร่
สองชุดแล้วก็ prop อีก
2 ชุดโอ้ย แล้วก็ prop ต่างๆมากม
มากมาย
ป้าถูกใจพร้อมมากเลยอ่ะ
าย prop น่ารักมากเลย
ป้าไว้ถ่ายคลิปได้
ตอนแรกแม่บอกว่าหูชุดนี้อลังการนะพี่เขาบอกว่าให้เช่าได้ด้วยนะ
เหรอ
อย่างชุดนี้มีให้เช่า ก็เป็นแบบชุดเจ้า
อืม
น่าจะใช้ชีวิตลำบากมากนะ
หญิงอะไรอย่างนี้ มีแบบซื้อมีแบบเช่าใช่อลังการแบบลูกปากดูดิยิบมากอ่ะเอาไว้นะคะถ้ามีงานอื่นเดี๋ยวเราจะกลับมาร้านนี้อีกดีไหมมีครบ
สวยมากชุดนี้สวยมาก
ค่ะ
ทุกสีค่ะงั้นคลิปนี้ก็
บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย